ผมเนี่ย ช่วยตัวเองไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วทีเนี้ยต่อมาคุณหมอมันเกิดที่จะมีอารมณ์ขึ้นมาอีกคือผมต้องทำต่อไหมครับพี่ผมกลัวว่าทำต่อแล้วมันจะเหนื่อยทำยังไงดีครับ กลัวเหนื่อยค่ะ
โอ้
<laughs> น่าจะเป็นน้องวัยรุ่นค่ะดูจากรูปทรงแล้วค่ะ
อันนี้ก็ อันนี้เป็นน้องวัยรุ่นนะคะ แล้วก็วันนี้ชลีเจอน้องอายุ
ค่ะ
13 ปีมาตรวจด้วยเรื่องประจำเดือนปกติ
อ๋อ
แต่น้องหน้าตาเป็นเด็ก 18-19 เลยคือตัวใหญ่สูงนะคะ
อืม
ดังนั้นก็บอกคุณแม่ว่าน้องตัวใหญ่นะคะ แต่ว่าคุณแม่น้องจะคิดเหมือนเด็กๆนะคะ
อืม
นั้นต้องคอยระมัดระวังไว้หรือคอยเป็นที่ปรึกษา อย่างน้องวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่า ช่วยตัวเองมาหนึ่งครั้ง ถามจะช่วยครั้งที่สองดีไหมกลัวเหนื่อย
<laughs> กลัวเหนื่อยแต่ก็มีอารมณ์ <chuckles>
อันนี้ เป็นความคิดของ ขอโทษนะคะ ก็คือเป็นเด็กนะคะ ก็คือประสบการณ์สอนว่าถ้าคุณลองทำก่อน
ค่ะ
ถ้ามันเหนื่อยคราวหน้าเราก็ไม่ต้องทำ ถ้าไม่เหนื่อยก็ทำได้ ก็สรุปว่าเราต้อง
อืม
ทำไปเลย มีประสบการณ์
ค่ะ
นะคะ
ค่ะทดลองดู
ก็ที่จะพูดว่าน้องดูเด็ก เพราะว่าคนที่มีประสบการณ์อายุมากเนี่ยรู้นะคะ เหมือนเราเดินเนี่ยเรารู้ว่าสมมติเราออกกำลังกายประจำเราก็จะรู้ว่าตรงนี้เราจะวิ่งได้เหนื่อยแค่ไหนนะคะ
<chuckles>
จะวิ่งได้กี่กิโลเราจะรู้เลยนะคะ
อืม
ดังนั้นน้องก็ต้องลองดู บางคนวิ่งได้5กิโล ไปต่อเลยอย่างชาวลีอาจจะกิโลนึงอาจต้องหยุดเดินก่อนนะอะไรประเภทนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
เราก็จะรู้ว่า สมรรถภาพของร่างกายหรือความสามารถของร่างกายเรามีถึงแค่ไหนนะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร